อุ้ย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
อ่า มาจากเคอรี่นะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีใช่ไหมครับ
เข้ามาในซอยบิ๊กซีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มี plan จะปลูกต้นไม้ <laughs> ซึ่งปกติแล้วอ่ะเป็นคนที่ไม่ปลูกต้นไม้เลยอ่ะทุกคนอู้ทำไมหัวมันก็เซิงอย่างเงี้ย จริงๆแล้วแพรไม่รู้จักต้นนี้ด้วยซ้ำนะ แต่เห็นว่า <laughs> ยาย่าถ่ายรูปด้วยแล้วก็มันก็เริ่มเป็นกระแสเนาะ ก็เลย รู้จักนะคะ งั้นก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จ ทาครีมแล้วก็ ไปกินข้าวปลูกต้นไม้กันดีกว่านะ รกมาก <laughs> อาบน้ำกันดีกว่า
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하.
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่คอนแทคแหละใส่แว่นจนแบบมันเป็นรอยแบบนี้แล้วอะทุกคนคงสงสัยแหละว่าจริงๆแล้วแพรสายตาสั้นเท่าไหร่นะ เพราะว่าน่าสังเกตว่า เลนส์แพรมันค่อนข้างที่จะหนามาก แล้วบอกเลยว่าเลนส์เนี้ยมันเป็นเลนส์ที่ บางที่สุดในค่าสายตาแพรที่มันจะทำได้แล้ว เพราะว่าเลนส์เนี้ยมัน ราคาก็จุกอยู่นะคะ ค่าสายตาของแพรเลยเนี่ยนะ มันอยู่ที่ประมาณ800กว่าเกือบ900แล้วอะทุกคน ก็เนี่ยแหละ เป็นสาเหตุทำไมถึงใส่เลนส์หนาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะบำรุงหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมนะจะหมดแล้ว ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ทำอะไรมากอะแพรก็จะไม่ค่อยลงพวกรองพื้นนะ เพราะแบบอยากจะพักหน้านะคะ ก็จะบำรุงอย่างเดียวแล้วก็ทาครีมกันแดดเนาะ ก็ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็น Kiehl's Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าแบบกระจ่างใส ว่าวันไหนที่พักหน้าเนี่ยก็โบกเขาไปเลยนะคะ นี่ก็แอบกังวลอยู่เหมือนกันนะว่าต้นไม้ไทรใบสักตัวเนี้ย จะเลี้ยงรอดหรือเปล่า เพราะว่า น้องเป็นแบบ baby มากทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดูว่าน้องแบบ baby ขนาดไหน อาจจะได้ต้นเนี้ยต้องสู้รบตบมือ เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังคือแบบ โมโหมาก มันเป็นการสั่งของจาก Lazada ที่รู้สึกว่าปวดหัวแล้วก็ โมโห แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อไปแพรจะลงกันแดดนะคะ กันแดดตัวนี้แพรเพิ่งได้มานะทุกคนเป็นตัวนี้เลยนะคะ Bibury Coln Transparent Sun Capsule SPF 35 บวกบวก มีความเป็นน้ำสูงมากเลยนะ เนี่ย แพรจะบีบประมาณ2ปั๊มนะคะ มันจะมีความเป็นน้ำแบบเหลวๆมากเลยอะไม่น่าเชื่อว่าเขาสามารถทำให้มันเป็นเหลวๆแบบนี้ได้แพรชอบตรงที่มันเกลี่ยง่ายอะค่ะ แล้วก็ไม่หนืดจนรู้สึกว่าเอ้ย ฉันกำลังเกลี่ยอะไรอยู่บนหน้านะทุกคน อันนี้ก็แนะนำเลยนะ ถ้าใครที่แบบอยากจะลองนะ วันนี้ทาเป็นลิปมันตัวเดิมนะคะ เป็น KA Magic Lip นะคะ ตัวนี้เป็นลิปมันเปลี่ยนสีก็ เอาไว้แบบทาในวันสบายๆ ไม่ได้ไปไหนเนาะ ก็นี่แหละ วันนี้บำรุงแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราก็ กินข้าวแล้วเดี๋ยวมาปลูกต้นไม้กันค่ะ ขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะทุกคนซึ่งห้องตอนนี้ก็คือรกมาก จริงๆแล้วว่าแพรอยากจะไปปลูกต้นไม้ข้างนอกแต่ทีเนี้ยข้างนอกแดดมันร้อนมากเลยนะคะเดี๋ยวแพรขอโชว์ต้นไทรใบสักของแพรให้ทุกคนดูกันก่อนเลยละกัน นี่เป็นต้นแบบ ปุ๊กปิ๊กมากอะแบบมินิมอลมากๆอะทุกคนตอนนี้มันเป็นต้นเล็กนะซื้อมาในราคา99หรือ100นิดๆมั้งไม่ถึง110อะจริงๆตั้งใจจะซื้อต้นใหญ่กว่านี้แต่ทีเนี้ยสั่งต้นใหญ่ไปแล้ว พี่แพรบอกว่า พูดถึงเรื่องนี้แพรสู้รบตบมือกับพ่อค้าแม่ค้าใน Lazada แบบ โมโหมากก็คือแพรไม่รู้ว่าระบบมันเป็นยังไงใน Lazada เว้ยพอเรากดสั่งไปปุ๊บเนี่ยนางจะขึ้นว่าแพ็คของเราอะเข้าใจว่าร้านอะแพ็คของเรียบร้อยแล้วแพรก็เข้าใจว่าเดี๋ยวอีกประมาณวันสองวันเขาก็คงส่งให้เรามั้งทุกคน ร้านมันดองไว้จนกระทั่ง Lazada ต้อง cancel ให้แพรอัตโนมัติอะคือคิดในใจเลยว่าแล้วจะกด แพ็คของทำพระแสงอะไรทำไมไม่แจ้งหน่อยว่าเฮ้ยของไม่มีนะแล้วเชื่อไหมว่าทักไปหามันมันก็ไม่ตอบไม่อ่านด้วยนะก็รู้สึกแบบโมโหนะแล้ว Lazada เนี่ยเป็นอะไรที่พอเขา cancel ของเราเราก็ไม่สามารถที่จะไปแบบ complain ร้านมันได้ไม่รู้ว่า Shopee เป็นเหมือนกันไหมเวลาสถานะมันขึ้นว่าร้านแพ็คของเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราไม่สามารถกดขอคืนเงินได้นะต้องรอให้ร้านมันไม่ส่งของจนถึงกำหนดวันอะเราให้ Lazada cancel อัตโนมัติเองคือเราไม่สามารถกดขอคืนเงินณตอนนั้นได้ ซึ่งมันเป็นปุ๋ยอะไรวะเดี๋ยวนะ มูลไส้เดือนมั้ง กลิ่นแรงมากว่ะทุกคน ขนาดอยู่ในถุงยังไม่ไหวเลยอะ ตัดออกมาโคตรเหม็น
고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘을 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은
สรุปแต่งซะดีเชียวสุดท้ายตาย
어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing.
เสร็จเรียบร้อยกับการย้ายกระถางต้นไทรใบสักของเราแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปย้ายต้นนู้นกันต่อเนาะต้นนู้นเขาชื่อว่าอะไรนะ งาช้างใช่ไหมต้นงาช้างเพราะว่ามันมีต้นเล็กๆผุดขึ้นมาเราจะต้องเอาต้นนั้นออกเพื่อที่จะเอาไปให้ญาติเรานะคะ
내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니?
รากออกมาแล้ว แล้วก็มีน้องต้นเล็กๆด้วย เดี๋ยวจะแยกน้องต้นเล็กเขาไปกระถางเล็กนะ มันต้องดึงออกอะซึ่งยังไงดีอะ แค่กลัวเหลือเกิน แล้วล่างต้นเล็กอยู่ไหนอะมันงอกจากตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเคเรียบร้อย แพรวางรากแบบนี้ไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วก็จะเอาดินจากตรงนี้ผสมลงไป เพราะว่าดินเนี้ยมันไม่มีกากมะพร้าวเลยทุกคน
LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
เราแยกต้นเล็กของเราออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราเอาไปให้ป้านะคะ ส่วนต้นนี้พระเอกของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ กลิ่นมันแรงมากเลยนะ เดี๋ยวรอหินมาก่อนเราจะเอาโรย หินมันยังไม่มา เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงค่อยเปลี่ยนกระถางนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เผื่อต้นนี้ไม่รอนะ จะเอากระถางอันนี้ไปให้อันนี้ใส่
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생 겼 니?
มาเร็ว มานี่มา มานี่ เร็ว
초등학교 별로 수업 시 간에
ไป นี่ก็ดึกแล้วนะเนี่ย ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้วมั้ง ตอนนี้น้องก็จะโตประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวให้น้องสูงขึ้นมาอีกหน่อย จะเอาน้องขยับเข้ามาเป็น background เวลาอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ ได้เห็นน้องเขา มันก็จะมีใบพุ่งเข้ามาตรงนี้ จริงๆวันนี้ก็แอบอยู่กันทั้งวันเหมือนกันนะทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวอะไร หรือว่าจะมาทำอะไรเนี่ยก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะทุกคน รู้สึกแบบ ง่วงๆแล้วก็ร้อนๆอยากอาบน้ำมากเลยนะ ก็ ขอตัวไปละ บ๊ายบายค่ะ
LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye.